สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้เชษจะพาไป soft opening ร้าน กาแฟ หรือว่าเป็นคาเฟ่ ย่านสุขุมวิท 39 นะครับผม ซึ่งจะเป็นร้านของใคร แล้วก็ชื่อร้านอะไร เดี๋ยวไปติดตามกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับผม ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับ
อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับผม แต่ว่าเราจะยังไม่สามารถออกห้องได้ถ้าเรายังไม่ได้แบบมีการบำรุงผิวหรือว่ามีการแบบปกปิดรอยสิวเนาะ มันก็ อาจจะขาดความมั่นใจได้ ซึ่งตัวแรกหลังจากอาบน้ำที่เชนจะใช้ลงบนผิวหน้าเนี่ย เชนจะใช้เป็นตัว เซวานะครับผม Insem Essence หรือว่าเป็นตัวเซรั่มที่สกัดจากโสมเกาหลี ก็เป็นแบรนด์ของคุณวุ้นเส้นนะครับผม ซึ่งเชนก็ใช้มาค่อนข้างนานแล้วนะครับผม ซึ่งหลังจากใช้ไปมันทำให้รู้สึกว่าผิวหน้าเราดูเนี่ยรูขุมขนมันดูกระชับ ขึ้นนะครับผม แล้วก็ ตัวพวกรอยแดงรอยดำเนี่ย มันก็จางลงด้วย ซึ่งเชนก็จะใช้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลยนะครับ ก่อนหรือว่าก่อนนอนหลังจากอาบน้ำเสร็จนะครับ ซึ่งเราก็ ลงนิดเดียวก็สามารถใช้ได้ทั้งหน้าแล้วนะครับผม เหมาะสำหรับคนที่ ผิวแพ้ค่อนข้างง่ายก็สามารถใช้ได้ เพราะว่าตัวเนี้ย มันไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมอยู่ในตัวเซรั่ม แต่งตัวแต่งหน้าบำรุงผิวเสร็จแล้วนะครับผม สิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยก่อนออกห้องก็คือน้ำหอม ซึ่งก่อนไปทำงานหรือว่าออกไป เที่ยวไหนก็ตามเนี่ย เชนจะต้องฉีดน้ำหอมก่อนออกห้อง เพราะว่าเป็นคนชอบกลิ่นตัวที่แบบ คนมีกลิ่นตัวหอมอะ่ะ แล้วก็เลยจะต้องฉีดน้ำหอมออกก่อนนะครับผม ซึ่งตัวที่เชนใช้ประจำก็จะเป็นตัว Terre d'Hermès นะครับ ตัวนี้ ขวดสีส้มนะครับผม ซึ่งเป็นขวดที่ค่อนข้างที่จะขายดีของตัว Hermes หรือว่าเป็น best seller เลยนะครับ กลิ่นมันจะออกส้มๆ เราก็สามารถฉีดทางบริเวณที่เป็นชีพจรบริเวณนี้ ข้อมือ แล้วก็ตัวตรงข้อพับนะครับผม ก็ฉีดไปทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วก็บริเวณกกหู แต่ว่าเรา ฉีดไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะว่ากลิ่นมันจะค่อนข้างแรง ทั้งตัวแล้วก็ คือ ขวดหนึ่ง 15 ml แต่ว่ามันใช้ได้น่าจะเป็นเดือนอยู่นะ นี่มันเชนซื้อมาตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมอ่ะ วันนี้ก็วันที่ 18 แล้วอ่ะ 18 19 แล้วเนาะ มันก็ยังเหลือประมาณเกือบครึ่งอ่ะ น่าจะใช้ได้ถึงประมาณสิ้นเดือน ตัวขนาดนี้มันอยู่ที่ประมาณ 15 ml นะครับผม ราคาประมาณ 1,100 บาท ซึ่งสามารถหาซื้อได้บริเวณที่ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะครับผม บริเวณที่เป็น ที่ขายน้ำหอมของ Hermes แล้วก็บริเวณที่เขาขายลิปอะไรเงี้ย หรือว่าถ้าอยากได้ราคาถูกกว่านั้นก็ลองไปดูที่ King Power นะครับผมก็ลองสอบถาม ตัว พนักงานได้เลยนะครับผมว่า สนใจตัวถ้าเป็นตัว Hermes แต่ The Hermes ซึ่งเราก็สามารถ ซื้อมาทดลองใช้ก่อนที่เราจะซื้อขวดใหญ่นะครับผมซึ่งขวดนี้เนี่ยมันพกพาง่ายแล้วก็ขึ้นเครื่องได้นะครับผมหรือว่าพาไปเดินทางไปที่ต่างๆได้เลยนะครับผม แล้วก็จะพาไปกิน ไปชิมนะครับผมในเรื่องของพวก เครื่องดื่มแล้วก็ พวกขนม นะครับผมวันนี้เราจะพาไปชิม Croissant อีกที่หนึ่งนะครับผมก็ยังไงฝากติดตามด้วยแต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้เชนด้วยนะครับผมที่จะได้ แจ้งเตือนเพื่อนๆในคลิปถัดๆไปนะครับผม ยังไงก็เดี๋ยว ออกไปข้างนอกกันเลยดีกว่าเดี๋ยวแดดมันจะร้อนมากกว่านี้ไปครับ ฮัลโหลตอนนี้ก็ถึงร้านเถียงนา Viennoiserie แล้วนะครับผมตอนนี้อยู่ที่พร้อมพงษ์อะไรวะสุขุมวิท 39ก็เดินเข้ามาประมาณสัก
อ่า
800-900 เมตรนะครับผมหรือว่าใครจะนั่งวินเข้ามาก็ได้นะครับตอนนี้ก็อยู่หน้าร้านแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันดีกว่าว่าเราจะไปสั่งอะไรกันบ้างตามมาเลย
วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้ก็มาอยู่ที่ร้านเถียงนา Viennoiserie นะครับ แต่ว่าตอนนี้สั่งขนมกับเครื่องดื่มเรียบร้อยแล้ว
ไหน
มาดูกันเลยว่าเราสั่งอะไรไปบ้างนะครับผม
ไหนแนะนำหน่อยค่ะมีอะไรบ้าง
ของดีประจำร้านเลยก็คือตัว Croissant นะครับ แต่ว่าตอนนี้เรามาก็ช่วงบ่าย 3แล้วอ่ะ จิ๊บป้าช้า
อ้าว ฉันเหรอ
ตัวนี้ก็จะเป็นราสเบอร์รี่ Croissant ครับผมข้างในน่าจะเป็นราสเบอร์รี่อยู่ข้างใน แล้วก็ต่อมาจะเป็นตัว coconut roll นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็จะ กลิ่นหอมมะพร้าวมาก หอมไหม
หอมหอมหอม
แล้วก็เครื่องดื่มที่เชนสั่งประจำเลยนะครับผมก็จะเป็นพรีเมียมมัทฉะ
เนี่ย แอบกินไปแล้วด้วยนะ
ใช่กินไปแล้วเพราะว่าหิวมากเพราะรอของจิ๊บ
เพื่อนลืมสั่งไง
แต่ว่าของจิ๊บสั่งเป็นอะไร
เป็น อะไรนะ70%โกโก้ เป็น dark chocolate
ตัวนี้ก็จะเป็น dark chocolate สำหรับคนที่ชอบช็อกโกแลตเข้มข้นก็น่าแนะนำเป็นตัวนี้นะครับผมแต่ว่าคนที่ไม่ชอบทานกาแฟอย่างเชนก็แนะนำเป็นตัว ชาเขียวหรือว่าเป็นพรีเมียมมัทฉะนะครับแล้วก็ ขนมสามารถสั่งได้ถ้ามาวันปกติเนี่ยก็จะมีให้เลือก ค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าวันนี้จะแนะนำเป็น2ตัวนี้ก่อนเพราะว่ามันเหลืออยู่ในตู้แค่2ตัว
อืมแล้วขนมมีเยอะกว่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เดี๋ยวจะ ใส่ไว้ให้ดูนะครับว่ามีขนมตัวไหนบ้าง
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
รีวิวหน่อยค่ะ
ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงเคี้ยวไหมครับเพราะว่ามันกรอบ ลองป้อนจิ๊บดูก่อน
ก็คือติดใจติดใจ
ใจนะ ปกติเป็นคนไม่ชอบ ซอสราสเบอร์รี่เท่าไหร่เพราะว่ามันเปรี้ยวแต่ว่านี่มันไม่เปรี้ยวเลย ด้วยความรสชาติมันก็หวานๆเปรี้ยวๆให้ลอง
ใหญ่มาก
เป็นไง
ไส้เยอะมาก
ใช่ไหมฉ่ำมาก
ใช่ น้องตัวต่อไป
ครับมาดูตัว โรลมะพร้าวหรือ roll coconut นะครับผม
ดูไส้ดูไส้
ดูไส้มะพร้าวมะพร้าวอ่อนจริงด้วย
เดี๋ยวจะมาลองกันนะคะ
นุ่มไหม เป็นไง หอมปะ
หอมหอมมะพร้าว
ใช่ใช่
เค้กนุ่มมาก เดี๋ยวก่อน
กินตัดกับตัวโกโก้น่าจะเข้ากันมากเลย
อร่อยอร่อย
นุ่มมากตัวนี้ก็อยากแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับ
ลองลอง
อิ่มยัง
อิ่มแล้ว แต่มึงถ่ายรูป
หมด หมดหมดหมดแค่นี้ก็คืออิ่มมาก สองอย่าง กลับแล้วค่ะ อิ่มแล้ววันนี้ กลับยัง
กลับบ้านกัน
กลับบ้านกันดีกว่า ขอฝากร้านเถียงนา Viennoiserie ไว้ด้วยนะครับ อยู่ที่สุขุมวิทซอย 36 นะครับผม ยังไงก็มาอุดหนุนพี่แพรพี่ต่วนด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ฝากร้านด้วยนะคะ
อยู่ที่ไหน
ที่สุขุมวิท39 ค่ะ ขายขนมปังเต็มตู้เลยนะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ